จักรยาน Trinx x แปด Pro คันนี้นะครับผม หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นิ้วคันนี้นะฮะใช้มา สี่ ปีแล้วนะครับผมใช้เป็นอย่างไรบ้างนะครับวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังเลยนะครับผมต้องบอกว่ารถเนี่ยนะครับผมคือขี่ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับเมื่อก่อนเนี่ยผมได้ใช้อยู่แบรนด์หนึ่งนะครับเป็นของ Specialized นะครับแล้วรู้สึกว่าเอ้ยทำไม Specialized เนี่ยนะครับที่ผมใช้คันนั้นนะครับในเมื่อก่อนมันก็หลายปีแล้วเนาะรู้สึกว่ารถมันปั่นมันตื้อมากนะครับก็เลยขายทั้งอัพดุมทั้งเปลี่ยนทุกอย่างเลยนะครับแต่ว่าพอขายไปปุ๊บมาบวกเงินซื้อคันนี้หน่อยนะครับกลับกลายเป็นว่ารถที่ราคาไม่ได้แรงมากนะครับขี่ดีมากๆเลยนะครับผมในตอนนั้นนะคันนี้ตอนนั้นถ้าผมซื้อก็อยู่ในราวๆหมื่นห้าหมื่นห้าไปปลายหรือหมื่นหกนี่แหละนะครับผม ราคาอยู่ประมาณเรทนี้นะครับแล้วทีนี้เนี่ยนะครับผมก็ปั่นไปถึงไหนถึงไหนเนี่ยนะทุกคนจะพูดว่าโอ้ยจักรยานพวกนี้เนี่ยนะครับผมมันดูสวยนะครับแล้วจักรยาน Trinx รุ่นนี้เนี่ยนะครับผมเขาก็เริ่มนิยมมาจนถึงทุกวันนี้นะครับผมมีทั้งเฟรมคาร์บอนให้เลือกด้วยอลูมิเนียมแบบเกรดเบาเลยก็มีนะฮะแต่ส่วนมากจะเป็นเฟรมคาร์บอนซะส่วนใหญ่เนาะ เออการใช้งานก็ถือว่าโอเคมากๆนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออะไรที่ให้มากับรถเนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งคือมันมาดีมันมาดีแล้วมันมาจัดเต็มมากๆนะครับผมในรถ จีนของ Trinx เนี่ยนะครับถือว่าแจ๋วมากๆเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าเอามาแต่งเติมอีกนิดๆหน่อยๆนะฮะผมว่ามันแลดูดูดีดูดีดูดีเลยนะฮะแล้วก็ควบคู่กับสีที่เขาทำมาแบบนี้เนาะมันมีแค่รุ่นเฉพาะด้วยนะครับผมก็ตอบโจทย์สำหรับผมนะผมชอบเลยนะครับแล้วก็ปั่นไปที่ไหนที่ไหนเนี่ยมีแต่คนถามนะครับว่าซื้อมาเท่าไหร่นะครับแต่รถแบบนี้หาซื้อได้ที่ไหนนะครับผมเพราะเป็น Trinx แล้วสีแบบนี้ด้วยตอนที่ตอนที่แรกเนี่ยนะผมก็ได้คุยกับทางร้านนะครับก็บอกว่ารถแบบนี้มีแต่ล้อยี่สิบเก้านิ้วเท่านั้นนะครับผมที่ทำเฟรมแบบนี้ออกมานะครับแล้วทางบ้านผมเนี่ยนะที่ตราดเนี่ยนะครับผมก็มีอยู่แค่สองคันเอง นะฮะแล้วก็คันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่แบบว่าสเปคนี่ก็คือกระจี๊ดขึ้นมาระดับหนึ่งอะนะครับผมถามว่าในการปั่นขึ้นเนินขึ้นเขาตอบโจทย์ไหมสำหรับผมผมค่อนข้างชอบรถมันค่อนข้างพุ่งนะ เออแล้วมันลอยตัวเร็วดีมากๆเลยนะครับผมไม่รู้สึกว่าเอ้ยล้อใหญ่เนี่ยมันขี่หนักขี่ตื้อนะครับมันก็อยู่ที่เราเซตด้วยเนาะ เออแล้วยิ่งแต่งนะครับผมอุปกรณ์ไหลลื่นอะไรพวกนี้เนี่ยนะฮะเออรถมันก็ขี่ขี่โอเคนะครับผมแล้วก็ไม่เก๊นะมาเดิมๆถือว่าดีเลยนะครับผมต้องใช้คำนี้เลยนะครับแล้วยิ่งแต่งเพิ่มเข้าไปอีกโอ้โห มันมันมันยิ่งกดมาแล้วก็ยิ่งมีแต่พุ่งมีแต่พุ่งนะครับเหนื่อยเท่าเดิมเหนื่อยเท่าเดิมแต่รถพวกนี้ไปดีกว่าลอยลำดีกว่า นะครับอืมเนี่ยที่ผมชอบเนาะส่วนน้ำหนักรถนะครับผมก็ สิบสองจุดหนึ่ง กิโลนะครับในไซส์ยี่สิบในไซส์หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเนาะเฟรมสิบหก นะครับก็ถือว่าเบาอยู่นะอ่าแล้วก็ถ้าอยากได้เบากว่านี้ก็เปลี่ยนที่ยาง นะครับผมแล้วก็โช้คเฟืองนะครับตัว หลักๆเลยคือยางนะฮะแต่โช้ครุ่นนี้ไม่ได้เน้นเบานะครับเน้นความทนทานนะครับผมจะเป็นโช้คลมเหมือนกันนะครับแล้วก็เฟืองนะฮะถ้าได้เฟืองเบาๆพวกอ่า เอ็กซ์ ที นะหรือว่า Shimano อะไรล่ะ เอส แอล เอ็กซ์ อะไรพวกนี้นี่โหผมว่าเบามากๆนะครับแต่เบาแล้วมันแข็งนะใช้โช้คเป็นพวก เอส ไฟว์ โบราณีพวกนี้นะถ้าไล่น้ำหนักเบานะโอ้โหรถคันนี้นี่มีสิบเอ็ดแน่นอนนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมมาแชร์ให้ฟังนะฮะ ใครไม่เข้าใจตรงไหนนะครับผมก็สามารถทักมาพูดคุยกันได้นะครับผมในใต้คอมเมนต์นะครับผมถ้าชื่นชอบคลิปนี้เนี่ยนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้กับช่อง YouTube ปั่นไปกับกะทิด้วยนะครับผมสวัสดีครับ